ปตท.เตรียมนำเข้า Chery จากจีนมาขาย คาดเป็นสองรุ่นล่าสุดนี้ ปตท.บริษัทค้าน้ำมันรายใหญ่ในไทยกำลังศึกษากิจการใหม่ เตรียมนำรถยนต์ไฟฟ้าจากประเทศจีนเข้ามาขาย โดยพุ่งเป้าไปที่ยี่ห้อ Chery ซึ่งมีรถ Chery Big Ant และ Little Ant ที่มีแนวโน้มสูงกว่าจะมาไทย มาดูสเปคทั้งสองรุ่นว่าจะแรงแค่ไหนและราคาเท่าไหร่ Chery Big Ant Sport เอส ยู วี ราคาเป็นล้าน เป็น Sport เอส ยู วี ห้า ที่นั่ง มีมิติตัวถังยาว สี่พันหกร้อยสามสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร และฐานล้อ สองพันแปดร้อยสามสิบ มิลลิเมตร น้ำหนักรถ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ กิโลกรัม มีดีไซน์หน้าเหลี่ยมตัดไร้กระจังหน้า ออกแบบไฟหน้า สอง ชั้นแยกชิ้น มีหลังคาลาดเฉียงจดท้ายรถ มีไฟเบรกแนวยาวเชื่อมต่อกัน โดยรวมแล้วดูสปอร์ตปึกบึน สวยแบบไม่ต้องก๊อปปี้ยี่ห้อดัง Chery Big Ant มีขุมพลังแบบไฟฟ้าล้วน ใช้แบตเตอรี่ เจ็ดสิบจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้กำลัง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า แรงบิด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร วิ่งได้ระยะทางไกล ห้าร้อยสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ทำความเร็วสูงสุดได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลาชาร์จเต็ม สิบสาม ชั่วโมง หรือชาร์จด่วน สามสิบ นาทีได้พลังเต็ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ Chery Big Ant เปิดตัวในประเทศจีนเมื่อปี สองพันยี่สิบ ขายแล้วด้วยราคาเริ่มต้น หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันแปดร้อย หยวน เทียบเท่ารุ่นท็อปสุดของ เอ็ม จี แซด เอส อี วี คาดว่าจะเปิดตัวในประเทศไทยด้วยราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเช่นเดียวกัน หากเป็นรุ่นท็อปจะมีราคาสูงขึ้นอีก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นทำให้ Chery Big Ant ในรุ่นท็อปอาจจะเปิดตัวที่ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทก็เป็นได้ Chery Little Ant มดตัวนิดราคา eco Chery Little Ant เป็นรถขนาด subcompact สองที่นั่ง มีมิติตัวถังยาว สามพันสองร้อย มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร และฐานล้อ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร จัดอยู่ในประเทศเดียวกันกับวูหลิงมินิ อี วี แต่มีรูปทรงเรียวแหลมตามยุคสมัย หน้าเทซุ้มล้อใหญ่ มีสันนูนต่ำ ด้านหลังมีกันชนสีดำ เล่นลวดลายหยักโค้งไปตามตัวถัง ทำให้รถดูสปอร์ตเหมือนรองเท้ากีฬา Chery Little Ant มีขุมพลังแบบไฟฟ้าล้วน ใช้แบตเตอรี่ สามสิบจุดหก กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้กำลัง สี่สิบ แรงม้ากับแรงบิด หนึ่งร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร วิ่งได้ระยะทางไกล สามร้อยหนึ่ง กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ใช้เวลาการชาร์จเต็ม สิบ ชั่วโมง หรือชาร์จด่วน สามสิบ นาที ได้พลังเต็ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ Chery Little Ant เพิ่งเปิดตัวในประเทศจีนเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขายแล้วด้วยราคาเริ่มต้น ห้าหมื่นสามพันแปดร้อย หยวน ซึ่งแพงกว่าวูหลิงมินิ อี วี อยู่ สอง เท่า เมื่อเทียบกับวูหลิงขายด้วย สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทในไทย อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรอรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ